และนี่ก็เป็น GOPRO 7 BLACK นะที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะครับ ซึ่งจอด้านหลังเนี่ยครับก็จะเกิดอาการคือมีแสงไฟวาบสีขาวนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถ touch screen ได้เปิดไม่ติด ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ มันก็เหมือนจะมีคราบน้ำนะครับมีอะไรขาวๆหน่อย ก็จะเป็นจอใหม่ถอดจากซีลพลาสติกนี่ครับ ใส่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะ นี่ครับจอหน้าขึ้น7 BLACK นะครับ แล้วก็มี ของกระตั้งค่าเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็จอหน้าก็ touch ได้ปกตินะเห็นไหมเสียงตอนที่เราถ่ายตะกี้นะ ก็จะมา touch screen ครับ touch screen เสียงดังปกติ มาดูด้านข้างนะครับ ตรงนี้มันก็ราบเรียบนะปกติ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาตรงนี้ครับก็คือมันจะมีร่องเพราะว่าน็อตที่ติดตรงนี้มาดันไว้นะครับ แล้วทีนี้เวลากดเข้าไปมันก็จะกด แต่โดยรวมส่วนอื่นก็ราบเรียบนะราบเรียบปกตินะตรงนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาซ่อม GoPro นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GoPro น้ำจืดเข้านะครับ GoPro บอร์ดมีปัญหานะครับ IC แล้วก็ดับจอดับอะไรนะครับ เปลี่ยนจอหรือว่าไอ้ปุ่ม power มีรอยเล็กจิบนะมีเป็นรูเป็นอะไรแตกหักลงกับพื้นนะครับ ก็สามารถที่จะมาซ่อมได้ครับผมช่างกรสอนซ่อม GoPro พร้อมตอบทุกข้อสงสัยแก้ไขทุกปัญหาและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ